ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เซลนางกับเซลคิสหนองบัวลำภูนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาปล่อยรถที่บ้านลูกค้าที่น้ำโสมนะคะ ก็เป็น ลูกค้าที่ทำ สัญญาโดยไม่เห็นรถเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งจะเห็นรถวันแรกนะคะ เป็นคุณพ่อนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณพ่อ
ครับสวัสดี
คุณพ่อเห็นรถอันเที่ยแรกแม่นบ่คะ
ครับครับ
อันเอกสารยุ่งยากบ่ค่ะพ่อ
ก็บ่ยากละ
บ่ยากแม่นบ่
สบายโพด
สบายครับ
ง่ายโพด
<laughs> พ่อเฮ็ดอาชีพอีหยังค่ะพ่อ
ก็ทำสวนยางทำไร่ทำนานี่ละ
ทำไร่ทำนานี่แม่นบ่ทำไรทำนาก็สามารถออกรถได้นะคะเฮ็ดอาชีพจักอันอ้นเฮ็ดอันสัญญาจักมือค่ะพ่อ
มือเดียว
อ๋อเฮ็ดมือเดียว <laughs> รับรถเลยนะคะคุณพ่อประวัติดีนะคะ คุณพ่อมีประวัติก็ทำสวนยางนะคะ40 ไร่นะคะกรีดยาง ซื้อรถ Yaris คันนี้นะคะ ค่างวดอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย อาชีพออกได้ทุกอาชีพทุกงานนะคะ ค่างวด 5,000 กว่าบาทสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางครอบครัวคุณพ่อ ปัตตพีรพัฒน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างเอ่ย
ครับผมยืนพื้นนะครับผมตอนนี้ก็ยังมาแรงเหมือนสภาพอากาศเช่นเคยนะครับผมโปรโมชั่นรับรถเพียง 1,900 นะครับผมรับรถได้เลยนะครับแล้วก็
มีอีกโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะ สามารถเลือกได้ก็คือเป็นโปรโมชั่นเราช่วยผ่อนนะคะ ผ่อนเบายาวนาน 6-12 เดือนเลย และก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าค่ะ
ว้าว
พี่ๆสนใจนะคะ ใครรีบๆเข้ามาเลยก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนี้ไปนะคะ
ใช่
แล้วก็นี่เลยค่ะ ร่มกรุงศรี ที่เราถือมาไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ เป็นสปอนเซอร์ด้วย <laughs> ค่ะของกรุงศรีนะคะ ก็คือลูกค้ารายเก่าสามารถออกรถกับเราได้นะคะ เพียงแค่ใช้บัตร1ใบเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สาขาหลักของประเสริฐผลยูสคาร์นะคะจังหวัดนครพนม อยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับโลตัสเมกะโฮมเนาะพี่ใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมได้ หรืออยากจะจองนะคะ แวะเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้รถของเราก็จอดเรียงรายอยู่หน้าบริษัทเลย
ใช่
เยอะมาก อยากให้คุณลูกค้าได้มาเลือกซื้อกันเนาะ
โอเคท้ายที่สุดนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ประเสริฐผลยูสคาร์และผมแล้วก็น้องปุ้ยนะครับแล้วก็ต้องต่อด้วยนะครับ
ค่ะ
ยืนร้อนอยู่ข้างหลัง
<laughs> น่าจะเป็นใครนั้นจะเป็นน้องต่อรีวิวเอง หรือจะเป็นมิวแพทรีวิวหรือจะเป็นปุ้ยหรือ
ใช่ ปุ้ยปุ้ยปุ้ยอยู่นี่ปุ้ยอยู่นี่
ปุ้ยอ่ะพี่ปุ้ยหรือว่าพี่เล็กนะคะ
ครับผม
ก็ให้รีบติดตามนะคะวนเวียนกันไปให้ดู
ก็จะเวียน เวียนมาให้ดูเรื่อยๆไม่ได้หายไปไหนครับไม่มีใครหายไปไหน
ค่ะไม่มีใครหายไปไหนยังอยู่ด้วยกันนะคะไปอีกนานเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะและอยากเจอคุณลูกค้าเลยค่ะ ที่มารับชมในคลิปนี้ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย